ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับทางปอมนะครับช่อง PeakHD กันอีกแล้วนะครับแล้วก็วันนี้เรามีตัว Owlenz นะครับที่เป็น Owlenz รุ่นใหม่ละกัน แต่ก็ไม่ได้ถือว่าแบบเป็นตัวท็อปนะครับตัวนี้เป็นรุ่นกลางๆที่ออกมา แล้วก็เป็นตัวรุ่นล่างด้วยที่ออกมานะครับก็คือตัว Owlenz ตัว เอส ดี แปดร้อย นะครับแล้วก็ตัว Owlenz เอส ดี เจ็ดร้อย mini ซึ่งวางอยู่ทั้งสองฝั่งของซ้ายและขวาของผมเลย ต้องบอกเลยว่าอ่าเดี๋ยวนี้โปรเจคเตอร์ทุกรุ่นมันก็คือมีระบบ Android มาอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยทั้งสองรุ่นนะครับก็จะมีระบบ Android เก้าจุดศูนย์ เข้ามานะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้นะครับเล่นแอปไม่ว่าจะเป็น Netflix นะครับ YouTube นะครับหรือว่าแอปอื่นๆได้ตามที่ตัวเครื่องนะครับออกแบบมาให้นะครับแล้วก็ตัวแสงนะครับของตัว Owlenz นะครับ เอส ดี เจ็ดร้อย mini นะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ANSI lumen นะครับแล้วก็ตัวแสงของ เอส ดี แปดร้อย นะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย ANSI lumen ทั้งสองรุ่นเนี่ยจริงๆเดี๋ยวเราก็ต้องมา test อีกนะครับว่า ANSI lumen เนี่ยค่าที่จริงมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ที่จะโฆษณาไว้นะครับแล้วก็ทั้งสองรุ่นนะครับก็คือตัว เอส ดี แปดร้อย เนี่ยก็คือเป็น Native หนึ่งพันแปดสิบ พี เหมือนกับตัวนี้เลยนะครับที่เป็น Native หนึ่งพันแปดสิบ พี แต่สำหรับตัว เอส ดี แปดร้อย เนี่ยเขาจะได้ในเรื่องของการ Input นะครับที่เป็นแบบ สี่ เค ด้วย Input สี่ เค ก็คือการรองรับการ Input เท่านั้นนะครับไม่ใช่ Native ฉะนั้นก็คือเราก็จะมีการทดสอบกันอีกทีนะครับว่าทั้งสองเครื่องนะครับทำอะไรได้บ้างแต่ต้องบอกเลยว่าทั้งสองตัวเนี่ยมีลักษณะของการทำซูมนะครับในลักษณะที่เป็นแบบดิจิตอลได้ก็คือผมต้องบอกว่าทั้งสองตัวนะครับเป็นแบบ auto focus นะครับก็คือเราวางเครื่องที่ไหนเนี่ยเครื่องมันจะ auto focus ให้นะครับแล้วก็รวมถึงจะสามารถที่จะช่วยนะครับในการที่จะ auto นะครับตัวคางหมูด้วยนะครับก็คือเขาเรียกว่าโฟกัสนะครับไม่ว่าเราจะวางมุมไหนของห้องเนี่ยมันก็คือจะปรับคางหมูให้เราด้วยนะครับไม่ว่าจะวางเอียงหรืออะไรก็ตามประสิทธิภาพเนี่ยมันจะดีหรือมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็อยู่ที่เราจะทดสอบนะครับให้ทุกท่านดูแต่ต้องบอกเลยว่า Owlenz ก็คือเป็นตัวที่จัดเต็มมากๆอยู่แล้วนะครับในการทำสเปคเครื่องนะครับให้ดีหรือว่าให้แสงที่ดีและคุ้มค่าในราคาที่จ่ายไปนั่นเอง ครับแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวผมจะมารีวิวเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อนิดนึงนะครับถ้าสำหรับตัวเครื่องของ เอส ดี แปดร้อย เนี่ยเขาจะมีปุ่มสัมผัสนะครับด้านบนก็จะมีปุ่มสัมผัสหลายจุดเลยตรงนี้เช่นขึ้นลงซ้ายขวานะครับหรือว่า Input นะครับหรือเมนูอะไรต่างๆหรือการกด Play ย้อนหลังนะครับก็จะมีให้ด้านบนมาเลยซึ่งจะผิดกับทางตัวของ เอส ดี เจ็ดร้อย mini นะครับซึ่งตัวนี้มันจะเป็นราคาที่ถูกกว่านะครับเขาก็จะไม่ได้มีปุ่มอะไรตรงนี้มาให้นะครับเราใช้แต่รีโมทคอนโทรลอย่างเดียวเลยนะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้แล้วก็ในเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อนะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะมีตัวพอร์ตนะครับของ เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้นะครับก็คืออยู่ที่สองพอร์ตนะครับอันนี้ผมขออนุญาตวางให้ดูเลยมี เอช ดี เอ็ม ไอ สองพอร์ตนะครับแล้วก็จะมี ยู เอส บี มาให้ด้วยพอร์ตนึงนะครับมีรูระบายอากาศนะครับแล้วก็จะมีลำโพงมาให้นะครับเป็นห้าวัตต์สอง channel นะครับก็คือมีลำโพงในตัวนะครับให้เสียงมาได้เลยแล้วก็จะมีช่อง เอ วี เอาไว้เสียบได้แล้วก็จะมีตัวของหูฟังนะครับเหมือนกันตรงนี้แล้วก็จะมีตัวฟิลเตอร์นะครับด้านหลังนี้นะครับฟิลเตอร์ก็คือสำคัญนะครับเอาไว้กรองฝุ่นนะครับไม่ให้เข้าไปนั่นเองตัวเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว โปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นที่เสียบสายไฟนั่นเองนะครับส่วนด้านล่างก็คือสามารถที่จะมีตัวโฮนะครับสำหรับทำ hanger นะครับยึดฝ้าเพดานได้นะครับก็คือดึงดึงตรงนี้ออกนั่นเองนะครับประมาณนั้นแล้วก็ในเรื่องของตัว auto focus นะครับจะเห็นเลยนะครับว่าหน้าเครื่องเนี่ยเขาจะมีตัว auto focus ตรงนี้อยู่นะครับสำหรับทำให้เครื่องเนี่ยสามารถที่จะเช็คได้นะครับเป็นเหมือน เอ ไอ เช็คว่าเครื่องเนี่ยวางอยู่ตำแหน่งไหนแล้วก็ฉายไปที่เพดานเนี่ยหรือว่าฉายไปที่ผนังของเราอ่ะเราสามารถที่จะฉายแบบเพื่อให้มันโฟกัสอัตโนมัตินั่นเองนะฮะที่ผมบอกว่าฉายเพดานได้หรือว่าฉายผนังได้เนี่ยคือเครื่องตัวนี้มันก็สามารถที่จะวางตั้งแบบนี้ได้นะครับหรือวางนอนแบบนี้ก็ได้เพราะว่ามันเป็นลักษณะของเสียบปลั๊กด้านข้างนั่นเองนะครับมันก็เลยทำให้สามารถที่จะวางเครื่องแบบตะแคงได้นั่นเองนะครับประมาณ แล้วก็มาพูดถึงตัว เอส ดี เจ็ดร้อย mini กันนะครับคือตัวเครื่องนี้ต้องบอกว่ามันเป็นโมเดลที่ทำมาในราคาที่ค่อนข้างที่จะราคาถูกมากนะครับไม่ได้แพงเลยตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่พัน เท่านั้นเองนะครับมันเลยทำให้ตัวเครื่องเนี่ยทำมาเนี่ยมีวัสดุที่โอเคนะครับระดับประมาณหนึ่งแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าเครื่องอาจจะไม่ได้มีความเร็วเท่ากับ เอส ดี แปดร้อย นะครับเพราะตัวนี้มันเป็นรุ่นตัวด้านล่างกว่านั่นเองตัวเครื่องเนี่ยเขาจะมีนะครับด้านหน้านะครับเป็นตัวเลนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีตัว auto focus นี่นะครับเขาจะมีแบบเป็นเหมือน เอ ไอ เลยนะครับอยู่ด้านหน้าเป็นเหมือนตัวตรวจจับนะครับว่าเราจะโฟกัสไปที่กำแพงนะครับตัวผนังที่เราฉายเนี่ยแล้วมันปรับภาพให้อัตโนมัตินั่นเองแล้วก็ด้านหลังเครื่องเนี่ยเขาจะเป็นเขาจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือจะมีปุ่ม power เปิดปิดมีช่องเสียบหูฟังแล้วเนี่ยเขาก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับสองพอร์ตแล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้ให้ เอช ดี เอ็ม ไอ มาแค่พอร์ตเดียวซึ่งถ้าเราเทียบกับตัว เอส ดี แปดร้อย เนี่ยเขาจะให้มาสองพอร์ตอ่าแล้วก็จะมีอีกช่องนึงก็คือเป็นช่องเสียบ เอ วี ด้วยนะครับประมาณนี้นะครับมีทั้งหูฟังแล้วก็ เอ วี สำหรับตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับเนื่องจากมันเป็นรุ่นที่มันล่างกว่านิดนึงนะครับเราอาจจะต้องมาดูว่าใต้เครื่องเนี่ยเขายึดได้ไหมแต่ผมมองว่าอ่าเขามีตัวยึดมาให้นะครับเหมือนกันสามารถที่จะเปิดจุกตรงนี้ได้สี่จุดนะครับแล้วก็ยึด hanger ได้รวมถึงสามารถที่จะใช้ลักษณะของอ่าพวกขาตั้งกล้องนะครับมาเสียบตรงตรงกลางนี้ได้แต่ก็อาจจะต้องบอกนิดนึงนะครับว่าเขาไม่ได้มีตัวลักษณะของ stand เครื่องที่แบบยกเครื่องแบบนี้มาให้นะครับในรุ่น เอ็ม ดี เจ็ดร้อย mini นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ครับแล้วก็ในเรื่องของการทดสอบนะครับจะมีทางน้องบูมนะครับมาเป็นทดสอบตัวเครื่องนะครับทั้งสองรุ่นให้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็จะมีการทดสอบทั้งการเล่นเว็บเล่นเน็ตนะครับเมนูในตัวเครื่องเป็นยังไงที่ผมเช็คมาก็คือเป็น standard เมนูละมันจะเหมือนเหมือนคล้ายๆกันนะครับว่าเป็นลักษณะของเมนูของตัว Android ของโปรเจคเตอร์ประมาณนั้นอยู่แล้วมันจะมีความคล้ายกันหมดเลยนะครับแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าข้างในเนี่ยเขาโหลดแอปหรือว่าทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของการ cast มือถือนะครับ cast หน้าจอนะครับทั้งสองรุ่นนะครับก็ทำได้นะครับถ้าเราจะต่อบลูทูธทั้งสองรุ่นก็รองรับเหมือนกันนะครับเพราะว่าต่อบลูทูธพวกลำโพงบลูทูธได้
สวัสดีครับพบกับผมนะครับบูมจากช่อง PeakHD นะครับเข้าสู่ช่วงของการทดสอบของตัวโปรเจคเตอร์ทั้งสองรุ่นนะครับ Owlenz เอส ดี แปดร้อย กับ เอส ดี เจ็ดร้อย Mini นะครับอันดับแรกครับเรามาดูที่หน้าต่างกันก่อนนะครับว่าตัว ยู ไอ เมนูเนี่ยทั้งสองรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้า Setting ไม่ว่าจะเป็นหน้าของ ยู ไอ เมนูนะครับก็ทำได้ออกมาคล้ายๆกันอยู่แล้วครับก็คือเหมือนกันเลย ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของ ANSI Lumen นะครับทั้งสองรุ่นเนี้ยถ้าที่ผมทดสอบมานะครับก็วัดค่าแสงจริงๆเนี่ยก็ได้ค่าที่ไล่เลี่ยกันนะครับทั้งสองรุ่นก็ไม่ได้น่าเกลียดมากเลยนะฮะอยู่ที่ประมาณหลัก ห้าร้อย ANSI Lumen เป็นต้นไปนะครับจะขึ้นภาพตามที่เห็นด้านล่างนี้ได้เลยเท่าที่ผมลองเช็คมาเนี่ยทั้งสองรุ่นนะครับก็อยู่ที่แสงที่ใช้ได้และโอเคนะครับ การเคสหน้าจอนะครับของทั้งสองรุ่นนี้นะฮะผมได้ลองใช้เนี่ยก็จะมีอาการกระตุกหรือหน่วงเนี่ยก็น้อยมากนะฮะอาจจะมีบางเล็กน้อยเรื่องสัญญาณเน็ตนะครับที่อาจจะไม่เสถียรพอได้ผลสรุปมานะครับว่าก็หนังภาพเนี่ยเปิดดู YouTube ในหน้าจอเต็มๆเนี่ยก็อาจจะทำให้มีอาการหน่วงเล็กน้อยนะครับโดยรวมนะผมมองว่ามันก็สะดวกและก็ลื่นดีอยู่พอสมควรนะครับถ้าเราวางเน็ตใกล้ๆกับในห้องเนี้ยและเราก็ไม่ได้ฉายไปที่ไกลๆนะครับก็โอเคแล้ว
คอนเขา
ครับต่อมาครับนี่ก็จะเป็นการใช้บลูทูธนะครับของทั้งสองรุ่นนะครับตัว เอส ดี แปดร้อย กับ เอส ดี เจ็ดร้อย mini เนี่ยตัว ยู ไอ ของ Setting เนี่ยมันจะเหมือนกันเละเลยฉะนั้นเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างของตัว เอส ดี แปดร้อย ก่อนนะฮะจะเราแค่ไปที่รีโมทนะครับแล้วกดเพิ่มอุปกรณ์นะครับอันนี้ผมจะสาธิตโดยการใช้ลำโพงบลูทูธนะฮะอ่ะนี่นะครับ
Bluetooth mode.
เดี๋ยวเราสักครู่ครับนี่ก็ขึ้นมาแล้วนะครับจะเป็นชื่อของตัวลำโพงตัวนี้นะครับ แอล อี ดี ขีดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับกดโอเคไปเลยกำลังจับคู่อยู่นะครับตอนนี้ อ่าคำขอจับคู่อุปกรณ์ผ่านบลูทูธแล้วตกลงไปอีกทีนะครับ อ่ามันจะได้ยินเสียงของตัวลำโพง อ่าเดี๋ยวเราจะไปเข้า YouTube แล้วก็ลองเล่นดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เรื่องการใช้แอปต่างๆนะครับของทั้งสองรุ่นนี้โดยรันผ่านโปรเจคเตอร์นะครับก็จะมีสตรีมมิ่งอย่างเช่น YouTube iQIYI Netflix Disney Plus นะฮะก็สามารถที่จะเล่นได้ลื่นไหลนะครับภาพ insert ต่างๆที่ผมได้เอามาลองให้ดูนะครับก็เอาไปเปรียบเทียบได้
จำคำที่พ่อพูดกับเจ้าที่ตำหนัก
ข้ารู้
ต้องรีบไปตอนนี้เดี๋ยวไม่ทันรอบห้าโมง เอ่อสวนของคุณตา
สรุปไปแล้วนะครับก็สำหรับตัว เอส ดี แปดร้อย เอส ดี เจ็ดร้อย mini มันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่อ่าอันนี้ผมต้องแจ้งนิดนึง เอส ดี แปดร้อย ในล็อตแรกๆอ่ะเขาจะไม่ได้มีตัว Auto Focus Auto Keystone มาให้นะครับเราจะต้องหมุนด้านข้างเอานะครับแต่รุ่นที่ผมรีวิวตอนนี้มันเป็นรุ่นที่อัปเกรดนะครับ Gen สอง แล้วมันก็คือ Auto Focus ให้เราหมดเลย Auto Keystone ให้เราด้วยฉะนั้นเนี่ยเครื่องรุ่นนี้ที่ซื้อไปนะครับเป็นของปี สองพันยี่สิบสี่ เลยฉะนั้นมันเป็นรุ่นใหม่ที่อัปเดตแล้วนะครับแล้วก็ให้ประสิทธิภาพที่ค่อนข้างดีด้วยนะครับภาพสวยแล้วก็สมจริงมากนะครับจากการทดสอบแล้วก็รวมถึงการเล่นแอปต่างๆก็ยังรองรับได้อย่างดีแต่อาจจะมีบางแอปที่จะต้องใช้เมาส์ร่วมด้วยนะครับอันนี้ทุกท่านก็อาจจะต้องหาเมาส์นะครับมาเสียบช่อง ยู เอส บี เพื่อใช้งานร่วมด้วยนิดหนึ่งส่วน เอส ดี เจ็ดร้อย mini นะครับเนื่องจากราคาที่เขาทำแบบราคาถูกนะครับลดลงมานะครับแต่ให้ค่าแสงที่มีความใกล้เคียงกับรุ่นพี่เขาเลยเนี่ยก็คือ เอส ดี เจ็ดร้อย mini เนี่ยค่าแสงเนี่ยให้ค่อนข้างสูงเหมือนกันเมื่อเทียบกับ เอส ดี แปดร้อย นะครับซึ่งอาจจะเป็นรองนิดหน่อยแต่ราคาเขาถูกกว่าฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการใช้งานก็จะมีความใกล้เคียงกันในเรื่องของการมองภาพหรือว่าแสงนะครับถือว่าโอเคเหมือนกันแต่อาจจะมีข้อเสียนิดนึงก็คือว่าตัวเครื่องเนี่ยอาจจะมีความหน่วงเล็กน้อยมากกว่า เอส ดี แปดร้อย นะครับเพราะว่าใช้ ซี พี ยู นะครับที่มีความแตกต่างกันนั่นเองแล้วก็ในเรื่องของตัววัสดุนะครับแล้วก็เกรดของวัสดุนะ เอส ดี แปดร้อย ก็อาจจะดูดีกว่านิดนึงแต่ เอส ดี เจ็ดร้อย นะครับก็ให้วัสดุที่สมราคานะครับประมาณนั้นนั่นเองแล้วก็ทั้งสองรุ่นเนี่ยสามารถใช้งานได้ดีนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าใครนะครับที่สนใจมี budget เงินเท่าไหร่นะครับในการที่จะซื้อทั้งดู เอส ดี เจ็ดร้อย mini ไว้ก็อาจจะได้อ่ามี budget ที่เราอาจจะยังแบบไม่ต้องเกินราคา สี่ห้าพัน เอส ดี เจ็ดร้อย mini นะครับก็คือจะเหมาะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าต้องการดีกว่านี้หน่อยผมก็แนะนำไป เอส ดี แปดร้อย เลยเพราะว่าเขาเรียกว่าตัววัสดุนะครับตัวเครื่องก็ภาพก็ให้มาดีขึ้นนะครับตามลำดับของตัวราคาเขานั่นเองนะฮะสำหรับท่านไหนที่ สนใจสั่งซื้อนะครับ มันจะมีลิงก์นะครับของตัว Owlenz นะครับที่แนบไว้ใน YouTube นะครับ วันนี้นะครับก็ลากันไปก่อนนะครับสำหรับรีวิวตัวโปรเจคเตอร์นะครับรุ่น เอ ดี เจ็ดร้อย mini แล้วก็ เอ ดี แปดร้อย นะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ